จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐนะจ้ะของวันที่24 สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ก็ให้ถึงหวยหุ้นอังกฤษหวยหุ้นเยอรมันแล้วก็หวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหุ้น3รัฐนะจ๊ะของวันที่24 สิงหาเราก็มาเบิ่งผล ของวันที่23 สิงหาก่อนเนาะจ้ะว่าจากที่เราให้ไปนี้เข้าตัวใดแน่เราก็มาเบิ่งกันเลยจ้ะมาเบิ่งของตัวแรกก่อนเนาะจ้ะ หวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ หวยหุ้นอังกฤษ เราให้ไปก็คือฟันเก้าจ้ะ วิ่งรูด8กับ9ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก902ล่างออก12จ้ะเฮากับเขาเป็นตัวบนนะจ๊ะเขาเป็นตัว ฟันวิ่งนะจ๊ะเก้าเนาะก็ออก902จ้ะเป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะพากันได้หลายได้น้อยกันมาเนาะสำหรับ แนวทางที่เฮาให้ไปจ้ะหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะเนาะก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับ ผลของหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ จากหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ จากที่เฮาให้ไปจ้ะเฮาก็ให้ฟัน8จ้ะ วิ่งรูดกับ9กับ8ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก279จ้ะ ล่างออก75เฮาก็เข้าเป็นตัวบนเนาะจ้ะเข้าเป็นตัววิ่งรูดเนาะจ้ะวิ่งรูด9ก็ออก79เนาะจ้ะ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะพากันเอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันก็ดีใจนำคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลของหวยหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ ว่าผลเฮาเข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะเนาะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะนี่ก็เป็นผลของหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ หวยหุ้นรัสเซียจ้ะจากที่เฮาให้ไปจ้ะ เฮาก็ฟันหา วิ่งรูดก็ให้4กับ5จ้ะ ผลที่ออกมานะจ้ะ บนออก091จ้ะ ล่างออก84จ้ะเฮาก็เข้าเป็นตัวล่างเนาะจ้ะเขาละเป็นตัวล่างเป็นฟัน ออกเป็นวิ่งรูด4นะจ๊ะก็ออก84นะจ๊ะ จ้ะก็ดีใจนำนะจ๊ะผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางของหวยหุ้นรัสเซียนะจ๊ะก็เข้าเป็นตัว วิ่งรูดคือกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลของหวยหุ้น3รัฐวันที่23สิงหาไปแล้วนะจ๊ะเฮาก็ไปตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัฐของวันที่24สิงหาจะว่ามีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดก็ไปรับชมกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางหวยหุ้นแรกกันเลยเนาะจ้ะสำหรับ หวยหุ้น รัสเซียเนาะจ้ะเฮามาตามต่อเนาะแนวทาง หวยหุ้นรัสเซียของวันที่24สิงหากันเลยเนาะจ้ะเฮาก็ให้ตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น8กับเด่น9จ้ะ ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดนะจ้ะ มาเบิ่งตัวฟันก่อน เฮาก็ให้ฟัน8จ้ะ วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นเฮาก็ให้89 81 97แล้วก็96จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองนะจ้ะ ตัวรองเฮาก็ให้80 87 93แล้วก็94จ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะเฮาก็ใส่แนวทางไปกลับนำเนาะจ้ะเล่นไปกลับนำ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเฮาก็จะบอกไว้เนาะสำหรับหวยหุ้นตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะ ตามที่เฮาชอบเฮามักเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้นรัสเซียเนาะ จ้ะเฮาก็ไปตามต่อเด้อจ้ะสำหรับ หวยหุ้นเยอรมันเลยเนาะจ้ะโอ้ขออภัยจ้ะหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ ว่าเฮามีแนวทางให้แบบใดเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นแนวทางหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่น1กับเด่น2จ้ะ ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะไปเบิ่งฟันก่อน เฮาก็ให้ฟัน2จ้ะ วิ่งรูดก็ให้1กับ2เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเลยจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นเฮาก็ให้24 25 19แล้วก็18จ้ะ เฮาไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองเฮาก็ให้ 26 27ขออภัยอ๋อ2จ้ะแล้วก็17แล้วก็16จ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ เฮาก็ให้แนวทางไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะก็บ่ว่ากันเนาะ จ้ะเฮาก็จะเป็นแนวทางนะจ๊ะก็สิเป็นของฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะ สำหรับหวยหุ้นแต่ละมื้อจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่ง แนวทางของหวยหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะเฮาก็ไป ตามต่อเนี่ยจ้ะสำหรับหวยหุ้น เยอรมันนะจ๊ะว่ามีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดเฮาก็ไปรับชมกันเลยเนาะจ้ะ จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางเนาะจ้ะ หวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่น3กับ เด่น4จ้ะ ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดจ้ะ เฮาก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเลยเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นเฮาก็ให้30 31 41แล้วก็42จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้34 35 45แล้วก็46จ้ะ สำหรับแนวทางตัวนี้ตัวจอ2ตัวเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะเราก็สิบอกไว้เสมอเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะหลังจากเบิ่งแนวทางของหวยหุ้น3รัฐไปแล้วเนาะจ้ะของวันที่24สิงหาเนาะจ้ะ กับเครื่องหวยหุ้นรัสเซียหวยหุ้นอังกฤษแล้วก็หวยหุ้นเยอรมันจ้ะ มีตัวเลขแนวทางตรงกับเลขที่เฮามักเฮาชอบบ่น้อจ้ะ ถ้ากันถึกอกถึกใจกันบ่มักชอบตัวใดก็เลือกเอาไปได้นะจ้ะว่าเฮาจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดเนาะ จ้ะท้ายนี้นะจ๊ะช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าคลิปนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า